ทุกคนเหมือนไหม เหมือนไหมครับ นี่ ครับของจริงกับของในไปรษณียบัตร Retro Box hotel นะฮะ นี่ครับมันสะท้อนแสงไหมเหมือนไหมครับ เหมือนเลยนี่ทุกคน สวยมากเลย ต้องจับมือถือดีเดียวตกพลุบลงไปใน แม่น้ำนะครับทุกคน สวยมากเลย นะทุกคน ท้องฟ้า ครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านนอกจะเป็นแบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ใช่ไหมครับอ๋อถ้าเป็นห้องเล็กๆแบบนี้ จะเล็กใช่ไหมครับแต่มันจะต้องเป็นแนวนอนอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้เล็กนะ เพราะว่ามันกว้างไงทุกคน นะมันกว้างไปถึงนี่เลยนะฮะ ถูกไหมครับ ก็ไม่เล็กนะ ถือว่าใช้พื้นที่คุ้มอย่างไปที่รีสอร์ทคลองสวนพลูก็เตียงเติงก็พอดีแต่ว่าเขาจัดพื้นที่ให้ดูแบบประทับใจอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะในห้องเราประทับใจนะแต่บางคนที่แบบกะจะมาวิ่งเล่นให้ห้องกว้างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะหรือบางคนบอกว่าพื้นน้ำที่อาบน้ำกับห้องน้ำมันเหมือนกับต่างระดับสูงไม่พอน้ำมันมึงก็มึงเล่นน้ำบอกว่ามึงมาอาบเล่นน้ำหรือมึงมาอาบน้ำประมาณอย่างเงี้ยฉะนั้นอย่าตำหนิอย่างเงี้ยเลิศจะตายดูสินะฮะแต่ว่าที่รีวิวเนี่ยเขาจะรีวิวแต่ดีๆนะแต่มีคนไทยบางคนน่ะที่จะแบบติงโอ้ยนิดนิดหน่อยซึ่งจริงๆไม่ใช่เรื่องเลยมันก็นอนอยู่บ้านเนาะไม่ต้องมานอนรีสอร์ทดีๆแบบนี้ดูสิ เห็นไหมมีฝรั่งล่ำๆแบบนี้เห็นไหม เลิศจะตายบรรยากาศนะ เลิศมากอยู่ที่กินอาหารเช้าข้างล่างเป็นแบบ2ชั้นเนี่ยดูสิทุกคน เลิศมากเลยนะฮะ เงียบสงบเงียบ เลิศมาก Retro Box ออกไปขวามือก็ไปรถไฟซ้ายมือก็ไป ปากน้ำชุมพรได้ไปโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะฮะแล้วก็ตลาดสดก็อยู่ ไม่ไกลจากที่นี่นะฮะไปซื้อกล้วยเล็บมือนางอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน นะฮะเห็นไหมสบายอากาศเย็นจะตาย นะฮะหรูหราไฮโซ เราโชคดีที่ได้ห้องสีเหลือง อยู่ข้างบนเราสามารถมองเห็น นะฮะมองเห็นเกาะแก่งเบื้องล่างอย่างสวยงามเนาะ อุ้ยเสียดายมีเวลาน้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ทุกคนใครจะไปเกาะเต่านะฮะก็จะมีตำราให้ดู อ๋อนี่ก็เป็นเพื่อนจังหวัดกันเนาะสุราษฎร์ธานีชุมพรระนองเป็น one day เหรอ one day trip เหรอทุกคน เอ้า3จังหวัดนี้ไป ในวันเดียวกันได้เหรอ ชมวิวทิวเมืองครบเครื่องน้ำตกผ้าห่มปกแดนใต้ร่องเรือพายชมหิ่งห้อย นะครับ อยากไปเงาะนาสารที่สุราษฎร์จังเลยอะทุกคน นะฮะ เที่ยวบึงน้ำดันแบ่งปันอาหารปลาสัมผัสป่าเขตร้อนนอนกลางขุนเขาที่ไหนอะทุกคน เอาติดต่อทัวร์ได้ที่นี่นะทุกคนนะ อ๋อเขามีเป็นทัวร์อย่างนี้น่าสนใจเนาะ สวยอะทุกคนดูสิ ล่องเรือชมบางเดินทางชมลิง สัมผัสจริงความสเตย์ วิถีชาวคลองภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการฝึกลิงเรียนรู้การเลี้ยงหอยนางรมใครสนใจทริปไหนจัดไปทุกคน นะฮะเห็นไหมที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยทุกคนเขาส่งเขาศก นะครับ น่าสนใจเนาะ นี่ใครไปชัยยาพระบรมชาติไทยชัยยาศูนย์ฝึกลิง แม่น้ำตาปีเมืองสุราษฎร์ พุนพินบ้านโบราณศาลเจ้าแม่กวนอิม นะฮะ อันนี้น่าสนนะพาไปชมหิ่งห้อยเนี่ยน้ำตกดาดฟ้า อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นอำเภอนาบ้านนาสารน้ำตกที่สวยสุดแห่งหนึ่งของสุราษฎร์ น่าไปนะ ทุกคน บ้านนาสารน้ำตก ดาดฟ้าอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะอยู่ที่สุราษฎร์ ล่องเรือชมคลองร้อยสาย นะฮะแม่น้ำตาปี นะทุกคน อำเภอคีรีรัตน์นิคม แล้วไหนคีรีวงศ์ถ้าคีรีวงศ์นี่มัน นครศรีธรรมราชนะถ้าคีรีรัตน์นิคมนี่สุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับ เขาศกอยู่ตรงนี้ นะแม่น้ำชุมพร นะฮะ พระตำหนักกรมหลวงชุมพรอยู่ตรงนี้ทุกคน หาดทรายรี นะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ใครเคยไปบ้าง เกาะพิทักษ์ พอมีพระตำหนักกรมหลวงชุมพรกับศาลกรมหลวงชุมพร ทุ่งตะโกหาดอรุโณทัย หาดอรุโณทัยน่าไปจังเลยชื่อเพราะ ปากน้ำหลังสวนนี่อำเภอหลังสวนทุกคน ทุ่งตะโก สวี เราก็จะผ่านหลังสวนทุ่งตะโกแล้วก็สวีแล้วก็อำเภอเมืองชุมพร เราก็เข้าห้องดีกว่าตากแอร์เย็นๆชม ทะเลปะการังเลยนะทุกคน นี่จ้ะ นะฮะ จ้าเดี๋ยวเมมเต็มต้องรีบลงทุกคน สวยนะสวยมากเลยทุกคน ฝากด้วยครับให้เห็นความแตกต่างของที่เที่ยวที่ไม่เหมือนใครเนาะทุกคนเนี่ยไม่อยากไปไหนเลยนอนเล่นทำงานอยู่ในนี้ออนไลน์แล้วก็เมื่อกี้ออกไปธุระหาอะไรกินก็เพิ่งจะเข้ามานะฮะไม่ต้องเปิดแอร์เลยแล้วให้แอร์เย็นๆธรรมชาตินะ ลมเย็นๆจาก ทะเลเบื้องล่างจากทุกคน